This video sponsoredbyea สวัสดีค่ะ วันนี้เดียก็จะมาประกาศรายชื่อผู้โชคดีกิจกรรม Giveaway ภาคเสริมใหม่ล่าสุด The Sims 4 Adventure Awaits นั่นเอง เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าใครคือผู้โชคดี ก่อนอื่นต้องขอบคุณผู้ร่วมสนุกทั้ง 30 ท่านด้วยนะคะ ที่มาเล่นกิจกรรมกับช่อง Chalandear และนี่ก็คือรายชื่อของผู้ที่มาร่วมสนุกนะคะ เดี๋ยวเดียจะเลื่อนช้าๆนะ จากนั้นก็จะเริ่มกดสลับรายชื่อ 3 ครั้งนะคะ สลับครบ 3 ครั้งแล้วก็มาลุ้นกันเลย และผู้โชคดีของเราก็คือคุณมนเศรษฐ์ภูวรกิจนั่นเองนะคะ สามารถทักยืนยันตัวตนทาง inbox เพจ Chalandear ก่อนรับโค้ดได้เลยค่ะ ยินดีด้วยนะ และสำหรับผู้ที่พลาดรางวัลไปไม่ต้องเสียใจนะคะ เพราะ EA มีกิจกรรม Giveaway บ่อยมาก ไว้ครั้งหน้ามาร่วมเล่นสนุกด้วยกันอีกนะคะ กดติดตามช่อง Chalandear ไว้จะได้ไม่พลาดกิจกรรมครั้งต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวไปหาข้าวเช้าทานก่อนนะคะบ๊ายบายนะทุกคน